โลหิต โอเค เปิดราวแรกกูกระแทกคำให้ลงไหมลาวมึงยังกระจอกไม่มีใครบอกอะยังไม่ตรงใจเออกูรู้ตัวว่ากูหน้าใหม่แต่ที่คิดว่ามึงจะผ่านเข้ารอบไปง่ายสัตว์เจดาดใหญ่คุยกูว่าพาบทขับเข้าไปล่อหน้ามึงถามคนดูเลยแล้วกันมือกูใครหลอกกว่าวะคุยครับรักของมึงอะจดมาไอสัตว์แรปดีๆเดี๋ยวโดนกูจับหรือสีบทยาย อ่ะ อ่ะฮะ โยอ่ะ แรปของมึงอ่ะเขาเรียกว่าท่องจำอ่ะแต่ลามกูมันไหลได้ทั้งหมดก็เพราะว่าบ้องนำอ่ะอ่ะฮะ โยอ่ะ โยอ่ะฮะ มึงอยากจะแบทกับกูอ่ะมึงไปฝึกอีกพันวันพี่โฟงโง่ๆอย่างมึงกูต่อให้เลยอีกพันคำว่ะอ่ะ โย โย แล้วกูจะบอกมึงไงสัตว์มึงควรจะคิดสักนิดก่อนจะมาพิชิตกูบนเวทีกูเปรียบเหมือนยมบาลพร้อมจะลากมึงกลับสู่เวทีสัตว์
รู้ว่าร้องเป็น เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุนจี้อยากเอาตีนไปก่ายหน้าไม่สนด้วยว่าเป็นรุ่นพี่เก่งกันจริงกันจังกับเด็กกับน้องกับนุ่งนี่ไม่รู้จริงยังกล้าไปหยอกคือนั่นสมองหรือ เห็นปะเราแรปแบบง่ายๆแรปก็แรปไปเหอะเราแรปแบบโคตรสบาย แรปไปทุกคนเขาเข้าใจไม่ใช่อารมณ์แบบมึงที่แบบคนไม่รู้ว่าใคร สะบดก็รีบสะบดซะมีอะไรจะพูดรีบพูดให้หมดนะ เดี๋ยวเวลาหมดจะอดนะเพราะยังไงเลิกงานนี้คนเขาก็ลืมมึงหมดละ เห็นเป็นเรื่องเล่นๆเหรอนึกว่าตัวเองอ่ะมันเป็นบีโธเฟนเหรอ นี่คนหรือว่าเครื่องเส้นเนาะแหกปากโวยวายนึกว่ามึงเป็นอีมิเนมเหรอ